หอยใหญ่จริงๆเลยอ่ะ ดูดูมือพี่ราตรี หอยสดมากเลยยังมีลิ้นอยู่เลยเนี่ย โอ้พี่ราตรีนะ อือหือ หอยใหญ่ หอยใหญ่อ่ะเรียกเรียกหอยอะไรอะคะ หอยใหญ่ <laughs> ไม่เคยเห็นหอยใหญ่ปลาฉลามน้อย เขาบอกว่าจะเอาไปผัดฉ่าไฟผัดเผ็ด ปลาฉลามน้อย นี่ก็ คนจีนชอบกินปลาฉลามน้อย โอ้ my god เออเออ นี่ปลาอะไรนะคะแม่คะ
สมงามค่ะ
ปลาสมงามไม่เคยเห็นสมงามจริงๆอ่ะ
มีไอ้เปียะแล้วก็มีอะไรวะ มีไอ้เปียะแล้วก็มีไอโอ มีไอ้ผล
ตัวใหญ่มาก
ใหญ่ก็ร้อยสิบเอ็ด
ปลาสมงาม
ไม่มีเลยวันเนี้ย
ใหญ่มากเลยอ่ะไม่เคยเห็น เขาเรียกปลาหมึกอะไรอ่ะ ปลาหมึกกระสอบ อุ้ยฮะ หมึกศอกอ๋อศอกเหมือนแขนเรา อุ้ยยาวเลยอ่ะดูสิ
ถ้าเอาไปสี่ห้าหัวเองไม่ได้มาก
โอ้ my god
เขาจะให้
ปลาหมึกศอก
ดูมั่งดูมั่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามลาดพร้าวก็จะพาเพื่อนๆมาดูอะไรดีๆนะคะ ที่นี่ก็คือท่าเรือชุมชนบางเสร่นะคะ ชาวบ้านละแวกนี้ก็จะมีรายได้อาชีพเสริมด้วยการออกทะเล หาอาหารทะเลมา เพื่อเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนะคะ สังเกตว่าจะเป็นเรือที่หาปลาหมึกก็จะมีไฟ ตอนกลางคืนจะเป็นสีฟ้า สวยงามมากนะคะ เรือที่นี่เขาจะล่อล่อปลาหมึกเนาะล่อปลาหมึก มีไฟสังเกตเป็นไฟกลางคืนเขาจะเป็นสีฟ้าฟ้า ปลาหมึกเขาก็จะมานะคะ เพื่อนๆวิถีของชุมชนพี่น้องชาวบางเสร่ของเราที่นี่น่าสนใจมากค่ะ เราก็จะไปเยี่ยมชมดู แม่ค้าแม่ขายมารับ บรรยากาศตอนเช้านะคะพ่อค้าแม่ค้าก็จะมารับอาหารทะเล ไปส่งต่อเป็นปีกๆขายย่อยส่วนมากจะไปร้านอาหารเนาะนี่เป็นบรรยากาศตอนเช้า พ่อค้าแม่ค้าก็จะมารับ อ๋อ ก็จะแยกแยกเป็นเป็นไซส์ แยกเป็นไซส์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปึ๊บ
จับเปียะนะวันนี้อย่าจับผูแพ้นะ เออจับเลย
ไม่รู้ชนิดปลาด้วยนะโอ้ยตัวใหญ่ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรอะคะ ขอจับหน่อย
สวยงามค่ะ
อุ้ยสวยมากเลยปลาอะไรนะพี่ นี่ปลาอะไรนะคะแม่คะ
สวยงามค่ะ
ปลาสมงามไม่เคยเห็นสมงามจริงๆอ่ะ
มีไอเปียะแล้วก็มีอะไรวะมีเปียะแล้วก็มีโอมีโขน
ตัวใหญ่มาก
อ่า ใหญ่ก็ร้อยเบ็ด
ปลาสมงาม
เออ
เขาจะแยกมา
เลยนะ
แยกใส่นี่ปูปลาอะไรอ่ะปลาเขาเรียกปลาทูใหญ่เหรอ ปลาทูเกาะฮะ ขนเกาะ ปลาแต่ละชนิดเนาะเราไม่รู้เรื่องหรอกว่าชื่ออะไรแต่เราจะเรียกแต่ปลาปลาอุ้ยตัวนั้น
มุมที่นี่ก็จะมีเสียงเพลงลิขสิทธิ์นะคะ พี่มาดามก็จะปิด แล้วก็จะมาสาธยาปลาสลิดนะคะปลาสลิดทะเล มีน้ำหนักตัวตั้งแต่แปดขีดถึงหนึ่งกิโลเคียวค่ะแม่ค้าบอกว่านี่คือปลาสลิดทะเลไม่เหมือนปลาสลิดน้ำจืดนะคะ แม่ค้าใจดีมากค่ะส่วนตัวปลาทู ที่นี่ แม่ค้าบอกว่าไม่ใช่ปลาทูนะคะ แต่เป็นปลาโม่งปลาโม่งนะคะพี่มาดามก็ไม่รู้ชนิดปลานะคะนี่คือปลาโม่งแต่ทั้งรวมๆก็จะเรียกปลาทูก็ได้นะคะเพื่อนๆตัวใหญ่มากค่ะเท่าแขนเท่าแขนพี่มาดามเลยค่ะเพราะว่าเขาจะมานั่งคัดไซส์ออกนะคะสดๆจากท่าเรือเราไปดูบรรยากาศ
ใส่โฉงไอ้โฉงมาด้วยเลยดูว่ามีมีแม่ครัวมาไหม
ใช่นี่ให้หน่อยอุ้ย my god <laughs> อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
เปียะสวยมากเลย
ตัวตัวเท่าแขนเลยนะอือหือ
ไอ้โฉงเลย
นี่ไม่กอดหอย หอยใหญ่จริงๆเลยอ่ะ ดูดูมือพี่ราตรี หอยสดมากเลยยังมีลิ้นอยู่เลยเนี่ย โอ้พี่ราตรีนะ อือหือ หอยใหญ่ หอยใหญ่ อันนี้เรียกหอยอะไรอะคะ หอยใหญ่ <laughs> ไม่เคยเห็นหอยใหญ่ เนี่ยแล้ว โอเลโอลาลา เขาก็จะเป็นมีคนจองไว้ทุกอันน่ะเนาะเขาแพ็คแพ็คมาจากในเรือในเย็นเจี๊ยบเลย อันเนี้ยเขาบอกว่าเอ่ออะไรนะ เออปลาฉลามน้อย เขาบอกว่าจะเอาไปผัดฉ่าไฟผัดเผ็ด ปลาฉลามน้อย นี่ก็ ตามภัตตาคารตามร้านอาหาร โอ้ยเยอะเลย นี่เราเราไม่มีสิทธิ์ซื้อได้ เพราะว่าเขาจองแล้ว อืม หมูแพ็คมาแบบแข็งเลยเนาะ โอ้ย อันนั้นปลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยไหนของพี่
เขาเขาเขามาเอาขอโทษค่ะ
พี่ เอาแล้ว อันนี้ของพี่ ห้าสี่นะ
อันนั้นปลาอะไรอ่ะ ปลาฉลาม
ฉลาม
อุ้ย my god <laughs>
ตำรวจ ไม่มีอะไร ห้าสิบสี่
เจ้า
สี่กระบาทนะห้าสิบสี่โลใช่ไหมครับ ไม่รู้ตะกี้
อือหือ โหตัวใหญ่มากเลย ขอจับหน่อยนะ เนี่ย ดู ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ดูดูมือที่ราตรีแค่นี้นะ ตัวยาวตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ไม่เคยเห็น เขาเรียกปลาหมึกอะไรอ่ะ
ศอก
ปลาหมึกกระสอบ อุ้ย
ศอก
ฮะ
หมึกศอกได้ตัวแบบ
หมึกศอก อ๋อ ศอกเหมือนแขนเรา อุ้ยยาวเลยอ่ะ ดูสิ
ถ้าเอาไปสี่ห้าหลัวเองไม่ได้มากพวก
โอ้ my god
เขาจะให้
ปลาหมึกศอก
ดูมั่งดูมั่ง
โอ้ยกุ้ง กุ้งเต็มถังแดงเลย อันนี้กุ้ง
มีกุ้ง
กุ้ง กุ้งตัวเล็กๆนี่เขาไปทำอะไรอ่ะ
นะ
กุ้งตัวเล็กๆ อ๋อ ไปทำกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งทำกุ้งแห้ง
อ๋อ
ตัวมันเล็กไง
ใช่ใช่ ไปทำกะปิอะไรก็ว่าไปเนาะ
อ่าอันนี้ก็เป็นก็เคยตัวเล็ก
เออ ใช่ไหม
ขาย
อ๋อ
เข้าหมาบอก เข้าว่า มาแล้ว
อืม ฝั่งนู้นเป็นไงบ้างสวยไหม โอ้นั่นเป็นปูเหรอ
ปูครับปูกระต่อย
เออ เนี่ยเนี่ยโอ้โหเป็นถังๆเลยกุ้งสีแดงที่นั่นน่ะ ที่เขาผู้ชายที่เลือกอยู่อะ จะเป็น เห็นลำไรนู้นเป็นพัทยาเนาะ นู่น คุณ <laughs> พัทยา หน้าโบ๊ทรถเครื่องอะไรก็ไม่มี ตรงนี้จะเป็นท่าเรือ เขาเรียกอะไรนะท่าเรือที่นี่ ท่าเรือบางเสร่ ตอนเช้าเขาจะเอา ปลามาส่ง อืมก็จะนั่นฝั่งโน้นจะเป็นตะวันขึ้น ตอนนี้ประมาณ เจ็ดโมงนะพี่ราตรีตื่นขึ้นมา เรามาท่าเรือตรงนี้ ห่างจากคอนโดพี่ราตรีประมาณ หนึ่งกิโลเอง ไม่ได้ตื่นเช้ามาดูมาหลายๆครั้งไม่ได้ตื่นเช้ามา เออตะวันกำลังขึ้น
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ มาดามลาดพร้าวก็ พามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์บรรยากาศดีๆ ที่ท่าเรือบางเสร่กันนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ตรงนู้นที่อยู่ฝั่งเกาะที่นี่ก็จะเป็นหาดทรายแก้วนะคะ ท่านใดที่เคยมาก็จะพอรู้ว่าตรงนี้เป็นหาดทรายแก้วของค่ายทหารมีเก็บตังค์ ด้วยนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าพี่มาดามจะพาไป ถ่ายทำให้ดูนะคะ อขอฝากคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ทำคลิปต่อไป ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็ เป็นกำลังใจกันไปนานๆนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม และให้กำลังใจมาดามนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ